เมื่อผมเล่นประตู ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย
ประตูพัง ตรงนี้เลย โอ้ย นี่ไง ท่อ ท่อหนู ท่อหนู ว้าว โคตรสุด มีแมงมุมไหม ไม่มีนะ อู้แล้วแบบสี่สิบห้าแล้วไง แล้วตรงลุย แล้วตรงลุย เห็นอย่างนี้แล้วตรงลุย โอ้ย มันลุยยังไงเนี่ย ยังงุยโอ้ย เฮ้ย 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 เสียงแมงงุย ยังงุย เดินตุยตุยเลยเดินตุยตุยบองเอ้ย นี่ไง นี่งุย นี่งุย ทางยาวจังวะ เนี่ย มองเช็ค มองเช็ค เช็คมอง ไม่มี ไม่มี ไปกันตุย ไปกันตุย โอ้ว้าว โอ้ว้าว ทุกคุย ทุกคุย โอ้ว้าว ด่านที่ห้าสิบ นี่ก็สุดเหมือนกันนะผม มันคือส่วนผม นี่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 ลุย นี่ลุย มันจะให้มองแบบหนังสือง่ายขึ้นนะคนดุย นี่ลองเช็คตรงนี้ก่อนเลย ไม่มีนะลุย เช็คตรงนี้ต่อ ไม่มีนะลุย ตรงนี้มีไหม ไม่มีนะลุย นี่ผมจะมาสอนเล่นด่านห้าล้านนะผม เออผมผมผมขออาชีพก่อนนะ โอ้ย อุ้ย โอ้ยแล้วแบบอะไรเข้าจมูกลุยเนี่ย โอ้ยแล้วยังงุยยังงุยเฮ้ยตรงนี้ไม่มีลุยเฮ้ยเฮ้ยมันไปดูแล้วลุยทุกคน ไอ้ ทุกคุยทุกคุย นี่มีไหมตรงนี้มีไหมคุยคุยตรงนี้ไม่มี ทุกคุยทุกคุยมันมาแล้วคุยมันมาแล้ว ทุกคุยว้าวว้าวไม่มีแล้วคุย แค่นี้แถวนี้ไม่มีแล้วคุย เดี๋ยวฝั่งนู้นอุ้ยมันมันมันเราจะดูเราจะดูไทม์ไลน์มันผมจะดูไทม์ไลน์มัน โอเคมันวิ่งอย่างนี้นะครับทุกคนโอ้ยแล้วเขาติดยังไงเขาเท่ไง แอคเพื่ออะไรอ่ะมันแอคเพื่ออะไรเดี๋ยวต่อยไหมต่อยผมปะต่อยผมปะป้าปะ โอ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยผมผมขอโทษครับผมขอโทษ ยังงุยเดินไปลุยเดินไปลุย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  โอเค ไม่มี ไม่มุยไม่มุย โอ้ยโอ้ยอย่าลุยอย่าลุย โอ้ยอย่ามาซุยนุยตุ้ยนุยดิ แม่งซุยนุยตุ้ยนุยจังวะ กลับไปแอบที่เดิม ไม่มีว่ะโอ้ยมีหนึ่งอัน หนึ่งอุยแล้วหนึ่งอุย มันไม่เดินมาทางนี้ใช่ไหม สวยทางดุยทางดุยทางดุยติดมันติดแล้วมันติดแล้ว เป็นหนึ่งอุ้ยหนึ่งอุ้ยหนึ่งอุ้ย มามามาลองมาเนี่ยไหม อ๋อเอ้ยมันจะมีเสียงด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ เฮ้ย ผมกลับที่เดิมก่อนกลับมาที่เดิม โอ้ยแล้วปวดฉี่เลยทีเดียวเชียว โอ้ยมันมามันมา โอ้ย โอ้ยฟรีโนฟรีโนไอวีดีกงดิงกายไอวีดีบังกังควายไง โอ้ยยังงุยเดินตามเลยเดินตามด้วยอุ้ยตุดตุดตุดเป็นแบนยังวะ โอ้ยมันเดินกลับมามุ้ยอย่านะเว้ย โอเค เดี๋ยววะไม่มีใช่ไหม เออเอาเอารหัสก่อนเอารหัสก่อน โอ้ตรงนู้นมีไหมตรงนู้นมีไหม ตรงนู้นมีมุ้ย สวยลุยสวยลุยอ้าว โอ้ย ยังไงแล้วมองหน้าอย่างนี้มองหน้าอย่างนี้อย่างมีเรื่องหรือปุย โอ้ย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 มันจะแอนตูดทำไม โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อ๋อต้องมองก่อนทุกคนต้องมอง โอ้ยมันมามันมาโอ้ยมันมา อยากขยุยนะครับอยากขยุย สุยสุยสุยเลยสุย ขึ้นบนเลยดีไหม ยังดีกว่ายังดีกว่า โอ้ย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 หมุนตัวทำไม โอ้มันกลับมาลุยมันกลับมาลุย กลับมาลุยกลับมาลุยว้าวว้าวว้าว what's up bro โอ้ว้าว bro ว้าวตกตัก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  โอ้ bro yo yo โอ้ติดอีกลุยติดอีกลุย ตอนนี้รหัสมีโอ้ว้าวทุกกูยังไม่ได้สักอันเลย bro สูงสุยตรงเซลข้างบนแน่ลุย แล้วผมไม่ไปข้างบุยวะ ไปหนุ่ย เร็วๆลุยเร็วๆลุยเร็วๆลุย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  กุยกุยกุยซุยมุยตุยนุย โอ้ตรงนี้แหละขึ้นบนสักทีลุย ขึ้นบนวันลุย มันขึ้นบนนะลุยขอดูนะลุย เสียงเสียง นี่แหละเสียง เฮ้ยเสียงเสียงหมดแล้วเสียงหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว เฮ้ย คิริโตะคุงเอาสิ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 เร็วกว่านี้ยังหาเร็วกว่านี้คิริโตะโอ๊ยชิบหายละมาแล้วมาแล้ว มีโอมีแปด มีแปด มีแปดมีห้าแปดห้า X ไม่มีว่ะ X กับดาวหา X กับดาวก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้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 ไปไปดิไปไปไปชิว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  โอ้ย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 โอ้ ไป let's go let's go let's go and really mood โอ้ยโอ้ยเจอหนุ่ยเจอหนุ่ยเฮ้ยเจอสุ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 ย เจอสุยเขาดินมาไม่รู้เมื่อกี้สุยเจอสุยเจอสุยสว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 ยสี่ช่างแม่งเอ้ยสี่สี่เอ้ยสวยสวยคุยคุยคุยครบแล้วคุย โอเค แปดห้าแปดแปดแปดห้าสองแปดสอง เร็วลุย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 แปดห้าแปด ห้า สวยสวยสวยลุยสวยลุย สวยสวยสวยแล้วกูสวย แล้วยังไง Let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราโกยลุยเราโกยลุยนี่เราอย่างนี้ลุย มาลุยมาลุย มาวะ มาลุยเลยมาลุย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังเฮ้ยเฮ้ยยังยังยังเฮ้ย มันไม่มาวะ เฮ้ยเนี่ยยังยังเอ้ยอ้าวไม่มาวะ พุชยังอ่ะอันนี้งงกันดิ โอ้ย ขี้คนตีเนาะ โอ้ย หุย เกือบตุย เฮ้ยเกือบตุย เออมันเสียวหี ชิบหายละแอบตรงนี้แล้วกัน ถ้าแอมบุตมาผมก็รอดเอออย่างเงี้ยอุ้ยแค่ปิดปิดแก้ไขปิดเสนอ เฮ้ยอะไรปิดปิดอะไรปิดปิด ไม่มีใช่ไหม อะไรอ่ะ easy เกินอ่ะน้องทุกคน easy ไปหรือปืน เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะอย่านะ โอ้ยแล้วแบบกระพริบแล้วมีลูกกระตาด้วยไง อือหือแล้วแบบมีลูกกาตาอย่างนี้ต่อไปคุณรู้จะเจออะไรอุ้ย มาทุกคนเดี๋ยวพี่จะปรับภาพรอเลยนะนอนๆ นี่พี่ปรับละ มันไม่ใช่สูตรอะไรหรอกพี่อยากปรับนั่นแหละ โอ้ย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  อ่ะทุกคนดุยทุกคนดุย ทุกคนลุยรีลูกกระตุยตรงนู้นได้ยังไงต่อไปก็จะเจออะไร และมาลุย แค่นุ้ยดูนะครับแค่นุ้ยทุกคนลุยทุกคนลุย ลุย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  เอาลุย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  และตุยและตรงและตุยและทางซุยและทางซุย ทางคุยไม่มีทางคุยไม่มีจะทางตยทางตย ทางซ้ายมีไหมทางขวามีมี บนซ้ายไปเลย แล้วซ้ายอีกรอบ แล้วยังงุยแล้วซ้ายเลย แล้วขวา แล้วมือดำๆอย่างนี้ผมไม่โดนหลอก โอ้แล้วยังงุยมันทำอะไรผมลุยแล้วจ้องหน้ามันลุยโอ้ไม่ได้ลุย ไม่ได้ลุยไม่ได้ลุย โอ้ ใจแป้วเลยกู เอ้ยเปล่าครับเมื่อกี้ไม่พูดอะไรหรอก อุ้ยเก้าสิบสองแล้วอ่ะอุ้ยเร็วจังอ่ะอืม คนมันตุยอ่ะเนาะ โอ้เสียงอะไรอ่ะ อืมเชียละเชียบละชิบหายเนี่ย ดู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 ทางไหนทางไหน โอ้ let's go let's go ที่ดุยที่ดุยเลยที่ดุยเลย โอ้ยแอมบุยแอมบุย โอ้และแอมบุยและแอมบุย วิวเมียว อืมอ่ะยังยังยัง มาแล้วเหรอ แอมบุยไม่มาแล้วเหรอแอมบุย งั้นไปลุยนะงั้นไปลุยนะโอเคงั้นไปลุย โอ้ยโอ้ยแล้วเก้าสิบแปดแล้วงุย โอ้ย โอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไร อ้าอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้เจอแล้ว ยังงุยแล้วมุยมุยมุย เสียวจุยจุยเสียวจุย ไขเลยโอ้ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้ย มาดิลุยมาดิลุย Let's go let's go โอ้ย let's go โอ้ แม่งเอ้ยอุตส่าห์ไม่เสียเลือดมาตั้งนานเลยครับเอ้ย อุ้ยแล้วยังงุย ยังงุยแล้วเจอเลยแล้วเจอตุยลุยลุยลุย เลเลสกุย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 แล้วปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที อย่างงุยอย่างงุย เออเจอบิน pro player and สมัยจำด่านได้ พอดีไปดูติ๊กตุ๋ยมาดูติ๊กตุ๋ยมา เฮ้ยลุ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 ยอ้าลุยลุย let's go let's go ตั้งจุย สอง สิบเก้า หก สาม สี่หนึ่ง สุยสุย สามหกหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวนี้ สุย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 สิบห้าแปดสามเก้าสองสี่จบโอ้ยไม่ใช่ละสิบสี่เก้าไหม แปดหก อะไรวะ เจ็ดห้าเนี่ยตัวนี้ เก้าเจ็ดสามโอ้ยโอ้ย โอ้ย แล้วไปลุยแล้วไปลุยแล้วไปลุย Let's go let's go Oh my god wow bro Let's go Yeah bro ผ่านแล้วกุยแล้วผ่านแล้วกุย มาแล้วแบบนี้มัน easy เออ อืมตึง ซึงซึง แล้วแบบ easy ลุย อุ้ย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 สุยหลุย อ่าแล้วไงแล้วโดนนี่ไงแล้วโดน และลิฟต์ลงมาอย่างเร็ว นี่ไง เราติดตามตอนต่อไปใช่มุ้ยเปถูกหรือปุย แมปดอ ลาบะชินชะ โอ้โหขนาดอันนี้เนี่ย ขนาดเอาไม่ตึงมานะ เอาเอาผมไม่ตึงมานะ <laughs> ขนาดนี้เลยครับทุกคน แต่คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมผมไปแล้วผมกลัวผี ไล่กัดตูด